เป็นยังไงบ้างลูกกระแสตอบรับจากอี4 EP ที่ผ่านมา
ดีมากๆเลยครับผมขอบคุณมากๆครับสำหรับทุกกระแสตอบรับชอบมากๆเลยครับผมทุกคอมเมนต์เลยคือ มันรู้สึกว่าสำหรับผมอะผมเองเป็นนักแสดงและเป็นคนทำงานคนหนึ่งอะละครออกไปแล้วก็อยากให้คนได้ดูและอยากให้คนได้วิเคราะห์ตามแล้วแบบมันเป็นแบบนั้นจริงๆครับผมดีใจมากๆครับ
อืม
โล่งอกไหมคะ
โล่งอกไหมเหรอครับ
อืม
มันผมว่า on ไป4 EP มันยังไม่ถึงจุด peak อะ
เออ
ยังตอบไม่ได้ครับยังตอบไม่ได้
เออเออ
แต่ก็แบบโล่งอกแล้วแหละว่าได้เห็นตัวเองในละครแล้วออกมาแบบออกมาในมุมที่แบบเซอร์ไพรส์แล้วชอบเองด้วยครับ
อืม
ไมกี้เคยให้สัมภาษณ์ว่าการเล่นเรื่องนี้ทำให้เราตกหลุมรักการแสดงใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
เพราะอะไรยังไง
โอ้โห ยากอธิบายยากมากๆเพราะว่าเอาจริงๆคือ ต้องเล่าก่อนว่าการ กำกับของพี่นุชชี่อะครับเขาจะกำกับเรื่องนี้เป็นแบบ
อืม
real มากๆหนังมากๆซึ่งผมมาเล่นแบบละครมาก่อนแบบพีเรียดอะไรเงี้ยมันอาจจะดูเป็นการแบบ
อืม
ต้องคงตามบทตามอะไรแต่นี้มันมีการ improvise มันมีการที่ใช้เทคนิค ของนักแสดงเยอะขึ้นมากๆซึ่งผมก็ต้องแบบฝึกตรงนี้เยอะมากๆแล้วมันก็ทำให้ผม ปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างได้ในจากเรื่องนี้ครับ
อืม
ทั้งกับแบบเล่นกับพี่นักแสดง โหระดับปรมาจารย์ชั้นครูทั้งกับพี่นุชชี่ทั้งกับ ผู้จัดอะไรเงี้ยมันมีหลาย element มากๆที่ทำให้เรารู้สึกว่า งานการแสดงที่เรามองอะมันไม่ใช่แค่แบบ เล่นพูดบทให้คนดูเฉยๆอะครับ
อืม
พูดถึงความยากสำหรับเราบทนี้มันยากขนาดไหนคะไมกี้
ยากมากครับสำหรับบทนี้ครับคือ ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วที่แบบผมได้บทมาแล้วก็รู้ว่าตัวเองจะต้องแบบไป cast เรื่องนี้แล้วก็ได้เรื่องนี้มาเล่นนะคือ
อืม
โอ้ มันมีความใกล้เคียงกับผม
อืม
ด้วยบางส่วนเช่นแบบอายุหรือว่าอย่างที่เขาเป็นแบบพวกประธานสโมสรอะไรผมก็เป็นประธานนักเรียนมันก็จะมีความแบบใกล้เคียงที่เราพอเข้าใจได้แต่ว่าเรื่องมุมมองทั้งเรื่องแบบความรักทั้งเรื่องครอบครัวทั้งฐานะทางสังคมทั้งเรื่องเพื่อนทั้งเรื่องการตัดสินใจ
อืม
มันสุดโต่งมากๆมันเป็นสิ่งที่เราต้องแบบ คอย เรียนรู้จากตัวละครนี้ตลอดเวลายากมากครับ
ตอนไป cast คืออยากเล่นเลยไหม
โอ้ย ยังครับ
ยัง
ถ้าพูดจริงๆคือยังไม่อยากเล่นเพราะว่ารู้สึกว่ากลัวว่าเราจะทำได้ไม่ดีพออันนี้พูดตรงๆเลยคือมันเป็นบทที่ยากมากๆแล้ว เรารู้เลยว่าบทเนี้ยถ้าแสดงไม่ถึงเล่นไม่ถึงอะละครไม่สนุกเลยครับ
อืม
เพราะว่ามันเป็นละครที่มันต้องสื่ออารมณ์จริงๆ
อืม
ต้องใช้ความสามารถทางการแสดงจริงๆแล้วตอนนั้นนะผมเพิ่งเล่นละครเรื่องแรกมา
อืม
อืม
ผมยังไม่เก่งเอาพูดตรงๆเลยครับคือกังวลครับกังวลว่าแบบถ้าไปเล่นอาจจะเป็นภาระเขาอาจจะทำให้แบบละครมัน drop หรือเปล่า
อืม
แสดงว่าเราเล่นถึงนี่เพราะทุกคนบอกว่า สนุก
เออ
ก็ดีใจครับก็เหมือนที่บอกเลยตอนต้นนะดีใจมากๆจริงๆคือผมเองก็พยายามพุชตัวเองมาเยอะมากพอสมควรตอนแรกผมนึกว่าแบบละครเรื่องแรกมันจะเป็นแบบเฮ้ยเราผ่านเรื่องแรกมาแล้วเรื่องอื่นก็ไม่ยากหรอกโอ้โถเอ้ยมันจะเป็นอะไรมันจะยากขนาดนั้นไม่มีอะไรยากกว่าเรื่องแรกแล้วโอ้โหมีครับมีมันยากจริงๆครับยากพอๆกันเลยอ่ะ
มี เออการถ่ายทำมันแตกต่างจากที่เราผ่านมาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ คือมันต่างทั้งการแสดงทั้งสภาพแวดล้อมในกองถ่ายทั้งเทคนิคการถ่ายทำมันแบบ ถ้าพูดถึงแบบมุมกล้องมุมอะไรอะ หลายๆคนที่ดูละครอาจจะได้เห็นแล้วว่าเป็นมุมกล้องแบบหนัง
อ่า
จังหวะการถ่ายทำจังหวะการพูดบทการจำบทก็เป็นแบบหนังเหมือนกันมันเรียลมากๆมันแบบมันใหม่มากๆสำหรับผมแล้วก็เชื่อว่าสำหรับหลายๆคนและนักแสดงหลายคนเหมือนกันนะครับ
อืม
เออเห็นแบบหลายคนชมว่าแบบไมกี้เรื่องนี้คือแบบฝีมือการแสดงพัฒนาขึ้นมากแล้วส่วนตัวเราเองอ่ะเรารู้สึกแบบนั้นไหมกับตัวเรา
สำหรับตัวผมผมรู้สึกครับ
อ่า
คือไม่ได้อยากจะอวยตัวเองว่าตัวเองเก่งขึ้นหรืออะไร แต่ว่ามันรู้สึกจริงๆว่าเราได้อะไรจากละครเรื่องนี้ หลายคนนะถามผมตลอดเลยว่าเฮ้ยได้ละครเรื่องนี้มันแบบเราดูแล้วเรารู้สึกอะไรเราได้อะไร ผมรู้สึกผมได้มันมาแล้ว ตอนที่ผมถ่ายทำอ่ะ
อืม
มันเป็นพื้นที่มันเหมือนเป็นห้องเรียนห้องหนึ่งที่มันเป็นแบบคลาสติวเข้มอ่ะ
อืมพี่นุชี่เป็นอาจารย์ใหญ่เหรอ
คือ ใช่พี่นุชิ <laughs> อาจารย์ก็พออาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่ผมว่ามันจะเกิน <laughs> มันจะไม่ใช่สิ
อ๋อ มันจะมีความหมาย
ครูใหญ่ได้อยู่
เออ
ครูใหญ่
อ่า
ครูใหญ่พอได้
ครูใหญ่นี่ตัดเอที่ 99ป่ะ
อาจารย์ใหญ่ไม่ อะไรนะ
ตัดเอที่99
<laughs> ใช่โอ้โหแต่พี่นุชี่มีความโหด
อ่า
เป็นครูที่โหดมากๆแล้วก็พี่ๆนักแสดงทุกคนก็เป็นครูผมหมดเลยแล้วผมรู้สึกว่าผมได้ปรับตัวแล้วก็ได้แบบพุชตัวเองกับเรื่องนี้เยอะมากๆทั้งในทุกด้านเลยครับทุก element เลยครับ
เหมือนได้เข้าห้องเด็กกิฟต์เลยปะ
โอ้ใช่คือปกติเหมือนแบบห้องเรียนธรรมดาเรียนจันทร์ถึงศุกร์อันนี้คือจันทร์ถึงอาทิตย์อะ เพราะถ่ายทำก็หนักมากบทก็ยาวมากการถ่ายทำก็โหดมาเจอกับรุ่นพี่โหดอีกอะไรเงี้ย
แล้วเรื่องที่ดีใจที่สุดอะที่เล่นเรื่องเนี้ยที่เราตัดสินใจมาที่เนี่ยคืออะไร
ก็มีโอกาสได้เล่นคือก็เป็นสิ่งที่ผมดีใจที่สุดแล้วนะตอนนั้นนะครับแล้วก็ ดีใจที่สุดก็คือ มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมอะมาถูกทางอะ
อืม
เหมือนผมตอนแรกอะผม ไม่รู้ว่าอาชีพการแสดงอะ เราก็ชอบแล้วแหละการแสดงมันสนุกแล้วในการถ่ายทำในการอะไรแต่เราไม่รู้ว่าการแสดงจะชอบเรากลับไหม
อืม
คือเวลาเราทำงานอะไรเราก็อยากให้มันแบบมันไปด้วยกันได้อะไรเงี้ยกับแบบความชอบของเราแล้วเรารู้สึกว่าผมน่าจะมาถูกทางแล้วสำหรับละครเรื่องนี้ก็ดีใจกับตัวเองอะไรเงี้ยครับ
อืม
ตอนเรื่องแรกอ่ะเราจะแบบเห็นแบบว่าหลายอย่างที่คุณบอกว่าร้องไห้นั่นนี่อยากรู้ว่ากลั เรื่องเนี้ยมันมีต้องเสียน้ำตาบ้างไหม
มีครับมี
ยังมีเหรอเป็นไงบ้าง
มีครับมี ผมร้องไห้กับเรื่องนี้หนึ่งครั้ง
หรอโอ
อ่า
ใช่ครับ
้
ครั้งเดียวเท่านั้น
ทำไมครั้งเดียว
มันน้ำตาแบบไหนมันเป็นน้ำตาแบบไหน
จากเรื่องอะไร
มันเป็นน้ำตาแบบ ความเขาเรียกว่าอะไรอะ
ภูมิใจ
เขาเสียใจอะเนาะ
เอาจริงๆคือความน้อยใจ
ภูมิใจไหม เอารออุ้ย
เอ้า
ใช่ความ
มันเข้าไปถึงแล้ว
เสียใจใช่ครับ
เออ
คือเหมือนแบบว่าด้วยละครเรื่องอย่างที่ผมบอกไปผมไม่เก่ง
อืม
อืม
เรื่องการแสดงแล้วพี่ๆทุกคนเก่งมากๆแล้วผมก็ มีได้รับ feedback มาตลอดว่าแบบเฮ้ยบางทีผมเล่นไม่ถึงบางทีผมเล่น drop บางทีมันเป็นคำพูดที่สำหรับคนทำงานมันก็แรงมากๆอย่างแบบ
อืม
เฮ้ยเราเล่นไปซีนนี้มันคง on air ไม่ได้หรอกเพราะว่าเล่นไม่ดีอะไรเงี้ย
อืม
อาจจะต้องตัดทิ้งหรือเล่นไปเสียเวลาเปล่าอะไรโอ้มันก็
โอ้ย
โอ้ย
จี๊บเนาะ
เข้าใจไหมมันบางทีมันก็จึกอยู่อ่ะ
มัน เจ็บ
เออ
อ่าอ่า
แล้วมันก็เหมือนแบบความกดดันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันไปถึงจุดหนึ่งแหละว่าแบบ เราหาทางออกไม่ได้สักทีแล้วเรากดดันตัวเองเยอะเกินไปครับก็
อืม
มีคำพูดไหนที่มันทำให้เราแบบว่าไม่ไหวแล้วอ่ะคือเรา
ร้องไห้
คำไหนที่มันจึ๊กเราอ่ะ
เออ
โอ้ <laughs> มีเยอะเลยครับ
อืม
<laughs> ก็แบบ
คำไหนที่มันยังฝังอยู่ในใจคือเรายัง
อืมอืม
อืม ทำเป็นเล่นแบบนี้เป็นนักแสดงที่ดีไม่ได้
จากผู้กำกับไหมคะ
ไม่แบบก็เป็นคำที่แบบมาจากแบบข้างนอกด้วยหรือว่าจากอะไรอย่างเงี้ย
จากคอมเมนต์ต่าง
ใช่คือแบบจากคอมเมนต์ต่างๆทั้งมันมาจากหลายๆที่อะครับ
ๆอืม
ซึ่งเอาจริงๆผมว่ามันเป็นเรื่องปกตินะสำหรับนักแสดงที่จะโดนคอมเมนต์แบบนี้
อืม
มันเป็นเรื่องที่ สำหรับผมมันปกติแต่ว่ามันก็มีรู้สึกอะ
อืม
คนทำงานคนหนึ่งมันก็ต้องรู้สึกอยู่แล้ว
คือแสดงว่ามันเป็นจากคอมเมนต์จากภายนอกคือไม่ใช่จากในกองที่ทำให้เรา
ใช่ใช่ ครับ
รู้สึก
น้อยใจ
น้อยใจ
มันน้อยใจใช่หรือว่าแบบคนที่มาคือผมเชื่อว่าทุกคนที่ทำงานเวลามีใครมาวิจารณ์งานเราเราไม่ชอบอยู่แล้วอะ
อืมอืม
เออแล้วบางทีมันก็แบบ เราจะทำยังไงดีมันไม่ใช่ว่าเราแบบ
อืม
โหเราจะทำไงกับคนนี้ดีมันไม่ใช่แบบนั้นคือมันเราจะทำไงกับเราดีอะที่จะทำให้เขายอมรับเราได้อะไรเงี้ย
อ่า
มันก็มีความกดดันตรงนั้น
อืม
ใช่ก็ร้องไห้แล้วก็ไปคุยกับพี่นุชชี่ว่าทำยังไงดี
อ่า
แล้วพี่นุชชี่ให้คำชมหรือว่าซ้ำ
<laughs> อ่าอันเนี้ย คือคำพูดของพี่นุชชี่มัน Amazing มากๆสำหรับผมเพราะว่า เหมือนเขาเป็นคำตอบที่ผมไม่คิดว่าผมจะได้จาก คนที่เป็นผู้กำกับอะ
อ่า
ผมมีคำวิจารณ์หนึ่งคือแบบว่า เหมือนผมเล่นอย่างเงี้ยได้ไม่ดีพอหรือว่าทำอะไรอย่างงี้ไม่ได้หรือว่าเล่นจมเล่น drop
อืม
ถ้าพูดในให้เข้าใจง่ายอะครับ ผมก็ถามพี่นุชชี่เลยว่าแบบไม่ไหวละ
อืม
ผมต้องทำยังไงดี
อืม
ผมทำมาทุกวิถีทางแล้วแบบทำการบ้านมาเยอะมากแล้วรู้สึกว่าเล่นมาเกินครึ่งเรื่องแล้วมันยังแบบไม่ได้อีกเหรออะไรเงี้ยผมต้องเล่นเยอะแค่ไหน
อ่า อ่า
มันไม่เป็นสักทีอะไรเงี้ย
อ่า
พี่ชี่ตอบว่า อาจจะเป็นความผิดของพี่ก็ได้นะที่กำกับได้ไม่ดีพอ
อุ้ย
อืม
เราไปเวนั้นซะงั้น
เฮ้ย ใช่กลายเป็นว่าแบบเหมือน
พี่เขาแบกเราไปเอง
ใช่เหมือนกลายเป็นว่า เหมือนพี่นุชชี่เขาทำให้เรารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ปกติมากๆเกี่ยวกับการทำงานในที่นี้ครับในแบบ ในการทำงานระดับ professional ที่จะต้อง โดนคำวิจารณ์หรืออะไรพี่นุชชี่เขาก็โดนวิจารณ์มาเยอะมากเหมือนกัน
อืม
เราเองเนี่ยผมอาจจะใหม่มากๆอาจจะแบบเป็นเรื่องที่สองละครตอนนั้นยังไม่ on air เลยครับไปเล่นก็แบบโดนเขาวิจารณ์มาไงมันก็ต้องมีเสียใจน้อยใจอยู่แล้วผมรู้สึกว่าโลกผมมันยังมีแค่นี้ไงโลกผมมันมีแค่นี้พี่นุชชี่เขาเปิดโลกมากๆอะสำหรับผมก็ ขอบคุณพี่นุชชี่อีกครั้งครับผมสำหรับคำตอบในวันนั้นมันเปลี่ยนผมจริงๆครับ
ตอนนี้เราตั้งรับกับคอมเมนต์ต่างๆที่เข้ามาได้มากขึ้นยัง
มากครับผมคือ สำหรับผมเองอย่างผมไม่ได้คาดหวังอะไรเกี่ยวกับละครเรื่องนี้แล้วว่าละครมันจะต้องแบบดีมันจะต้องปังทุกคนจะต้องชอบละครเรื่องนี้เพราะว่าอย่างที่ผมเคยพูดไปผมรู้สึกว่าผมได้แล้ว
อ่า
จากการเล่นละครเรื่องนี้คือผมได้แบบ ได้ความสุขในการทำงานในทุกๆวันหรือว่าได้แบบเหตุผลว่าผมทำตรงนี้อยู่ทำไมอ่ะผมได้มันมาแล้วแล้วหลังจากนั้นมันเป็นกำไรแล้วอะครับถ้าคนดูจะชอบหรือไม่ชอบยังไง feedback อะไรมันก็เป็นผลดีสำหรับผมด้วยเพราะว่าผมรู้สึกว่ายิ่งมี feedback เยอะแค่ไหนไม่ว่าจะเป็นด้านบวกด้านลบมันสามารถนำมาพัฒนาตัวเองได้หมดเลยครับ
อืม
เรื่องที่สองก็บทแรงเลยรู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นครับ <laughs> สนุกครับผม
อืมแล้วก็เลย
<coughs> ผมเคยแอบพูดด้วยนะเมื่อก่อนนะตอนที่ถ่ายเรื่องขวัญฤทัยแล้วมี พี่มาสัมภาษณ์ผมว่าแบบละครเรื่องต่อไปอยากจะเล่นอะไรผมแบบ เล่นดราม่าครับพี่
เออ
ได้สมใจเลย
เออ
ผมได้สมใจผมได้ดราม่าเต็มเปี่ยมด้วยคุณภาพเลยอะ
เออ
สาแก่ใจไหม
โอ้โห
สาแก่ใจ
อยากจะย้อนกลับไป <laughs> พูดคำอื่นยิ่งเลย
อ่ะแล้วเรื่องต่อไปล่ะ
พูดไว้เดี๋ยวเรื่องหน้าก็ได้ละเออ
พูดไว้พูดไว้อาจจะได้
นี่แหละไม่กล้าพูดแล้วพอมาอย่างนี้ผมไม่กล้าพูดแล้วครับเรื่องต่อไปขอเป็นละครอะไรก็ได้ครับ
ใสๆไหมใส
แบบเอาท้าทายแล้วกันครับ
บูบูไหมบูบูไหม
ๆอืม
โดนแน่
อืม
<laughs> บูก็ได้ได้หมดเลย
แล้วเรื่องนี้ก็ love scene เยอะอะไรเงี้ยเรากดดันไหม
กดดันครับเอาจริงๆกดดันไม่ใช่แค่ love scene ไม่ใช่แค่อะไรผมรู้สึกว่าผมไม่อยากให้โฟกัสแค่ love scene ในละครเรื่องนี้มันเป็น part หลักของละครนะครับ
อืม
แต่ว่า มันแบบสำหรับผมทุกซีนอะผมเองกดดันหมดเลย
อืม
love scene เรามีการทำงานกันเยอะมากๆทั้งเวิร์กช็อปทั้งการกำกับจากพี่นุชชี่หรือผมเองเนี่ยผมก็ต้องไปดูแบบ reference เยอะมากๆเหมือนกันเพราะเอาจริงๆผมก็แบบไม่เป็นอะทำยังไงให้เป็นแบบ ผู้ชายที่แบบ love scene แล้วมันให้ อรรถรสได้อะไรเงี้ยผมก็ทำบางมันทำได้ไม่ดีพอก็ต้องทำการบ้านตรงนี้เยอะมากๆ
ทำยังไงอะคะหรือว่าต้องเข้าซ้อมกับภูมิกับก่อน
ไม่ใช่ ไม่ได้ซ้อมกับใคร คือก็แบบว่าผมไม่ดูหนังครับคือพี่นุชชี่กำกับแบบหนังอยู่แล้วแล้วก็ไปดูว่า love scene หนัง
อืม
อืม
เขาทำยังไงกัน
อืม
อืม
อะไรเงี้ยแล้วก็ลองมีการไปคุยกับพี่นุชชี่แล้วก็มีการแบบลอกเลียนแบบอะไรเงี้ยจากแบบ
อ่าอ่า
ท่านอื่นๆที่เขาแบบเคยเล่นมาแล้วอะไรเงี้ย
เออ เราแชร์ไอเดียกับพี่นุชชี่ไหมว่าจะดีไซน์ฉากแบบ love scene หรือฉากต่างๆยังไง
ส่วนใหญ่ไอเดียเรื่องนี้จะมาจากพี่นุชชี่มากกว่าครับผมเพราะว่าเหมือนเขามีมุมมองทางด้านนี้อยู่แล้วแล้วก็เป็นนักแสดงเราเชื่อผู้กำกับเลยครับผม มีตรงไหนที่มันแบบเราทำเพิ่มได้เพื่อให้เนื้องานมันออกมาดีมันก็ ต้องคุยกันทั้งพี่นุชชี่แล้วก็ทั้งนักแสดงร่วมเหมือนกันใช่
อืม
อย่างที่พี่แม็กบอกว่าคือแบบว่าอ่ะลุยเลยคือจะได้แบบว่าอ่ะช่วยกันเรารู้สึกยังไงเออ
ตื่นเต้นครับเอาจริงๆกดดันด้วยครับเพราะตอนแรกผมก็จะถามพี่แมทเหมือนกันว่าพี่แมทช่วยผมด้วยนะกลายเป็นว่าพี่แมทให้ผมช่วย
เออ
คือ ก็เป็นอะไรที่สนุกครับผมแต่ว่าตอนที่เล่น love scene คือยังไงมันก็คือตัวละครเล่นมันก็ต้องตัดตัวเองแล้วก็ต้องเข้าไปในอารมณ์ของตัวละครอยู่ดี
อืม
อืม
เพราะถ้าเกิดว่าเราเล่นไปแล้วเราเขินเราอะไรมันก็จะไม่ใช่ตัวละครมันก็จะกลายเป็น อะไรไม่รู้เพราะจริงๆคธาไม่ได้เขินไง
อืม
อ่าแต่ตัวเราข้างในลึก
ใช่คือผมอะสำหรับผมเองผมเป็นคนที่ชอบดูหนังมากๆแล้วเวลาเราดูหนังที่แบบ
อืม
เวลามันมี love scene แล้วเขาเล่นไม่ถึงหรือว่าเล่นแล้วมันกักกักรู้ว่ามันแบบ
อ่า
มันดึงดึงมันไม่อะไรมัน สำหรับคนดูอะเราไม่อยากทำให้คนดูผิดหวังอะเราอยากให้ผลงานมันออกมาดีที่สุดครับ
ๆแต่พอเราอยู่ใน อยู่ตรงนั้นคือรู้สึกเข้าใจแล้วใช่ไหม
มันก็อดตื่นเต้นไม่ได้เอาจริงๆมันอดตื่นเต้นไม่ได้อยู่แล้วครับแต่ว่า พยายามให้เป็น professional มากที่สุด
อืม
คือนักแสดง หน้าที่คือเป็นตัวละคร
สะกดจิตตัวเองยังไงเพื่อให้แบบว่าเออมันผ่านไปได้
ถ้าสำหรับผมผมก็มีเทคนิคแต่มันก็เป็นเทคนิคทางการแสดงนะผมพูดไปให้คนดูเขาฟังไม่รู้หรอก
อ่า อ่า
คือมันก็มีหลายหลายวิธีครับในการที่แบบหลอกตัวเองหรือเอาจริงๆอธิบาย love scene มันอาจจะยากเกินไปอธิบายแค่ว่ามีกล้องมาถ่ายเยอะๆอะทำไงให้ลืมกล้องอะ
อ่า
แค่นี้ก็ยากแล้วครับ
ทุกวันนี้เราเป็น professional ยัง
ไม่ พยายามผมใช้คำว่าพยายามตลอดเวลาเลยครับคือไม่กล้าพูดว่าตัวเองเก่งเลยทางการแสดงเพราะว่ามันเรื่องที่สองของผมแล้วก็อยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเยอะๆแล้วเวลาได้เห็นแบบพี่ๆทางการทำการแสดงแบบ ก็อยากเป็นแบบเขาอ่ะ
อืม
อยากเก่งแบบเขา
ที่บ้านหรือคนรอบข้างแซวว่ายังไงบ้างคะ
ที่บ้าน support นะครับ
อืม
ที่บ้านไม่ค่อยแซวเท่าไหร่ที่บ้านก็จะแบบ อยากดูละครแล้วอยากดูซีนนี้อยากดูซีนนี้อะไรเงี้ย
มีแบบว่าให้เราเล่าไหมคะว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงแบบให้เรา
ยายผมมาชอบให้ผม spoil ครับคือเอาจริงๆนะครอบ
รอบนี้เป็นคุณยายเหรอรอบก่อนเป็นคุณพ่อรอบนี้เป็นคุณยายเหรอ
ใช่ ใช่ใช่คือเอาจริงๆไหมครอบครัวผมอะเหมือนคนดูละครทั่วไปเลยไม่ได้คิดเลยว่าลูกตัวเองเป็นนักแสดงเป็นดาราเป็นอะไรไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับผมคือดูว่าอุ้ย
เออ
มันจะเป็นยังไงต่อไม่รู้อย่างเงี้ยคือดูแล้วอินไปด้วยแล้วเราก็สนุกอ่ะพอเห็นแล้วเราแบบเพราะเวลาผมคัดอ่ะ
อืม
ออกมาใน part ครอบครัวผมก็เป็นไมกี้ที่อยู่ในครอบครัวไม่ได้เป็นใครอะไร
อืม
เขาก็ไม่ได้มองผมเป็นนักแสดงอะไรด้วยก็แบบมองดูละครแล้วก็ดูคนนึงเล่นละครแล้วแบบ
อ่า
เหมือนลุ้นไปด้วยกันกับตัวละครอะไรเงี้ยครับ
อืม
งั้นขออนุญาตถามที่เห็นลงในโซเชียลว่าตัดเสื้อผ้าเองมันเกิดอะไรขึ้นคะ
ไปตัดเสื้อผ้าแล้วเหรอครับ
วันนี้ตัดเองอีกไหมคะ
<laughs> ไม่ตัดไม่ตัดคือก็ ความว่างเป็นเหตุครับ
อ่า
ความว่างเป็นเหตุทำให้อยากทำอะไรใหม่ๆดู
อ่า
เอาจริงๆผมเองผมเป็นคนที่ชอบลองอะไรที่ไม่เคยทำอยู่แล้วทั้งเรื่องการแบบ <laughs> acting อะไรเงี้ยก็ใช่ทำขนมทำอาหารหรือแม้แต่ไปเล่นกีฬาเล่นอะไร ผมเป็นคนที่ชอบลองอะไรใหม่ๆแล้ว ตัดเสื้อพอมาอยู่ในวงการบันเทิงมันก็มีเรื่องแฟชั่นเรื่องอะไรแล้วก็เริ่มมีความสนใจเรื่องนี้
อืม
ก็อยากลองทำดูว่ามันจะยากแค่ไหนครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห
feedback เป็นไง feedback
เหมือนบ่นทุก EP เลยนะ
ยากมาก
บ่นทุกคลิปเลยนะ
<laughs> ผมไม่เคยมีคลิปไหนไม่บ่นนะครับ
เออทำขนมก็บ่น
อันนี้ ยังไงคือทำไมถึงเลือกที่จะตัดเสื้อค่ะ
อืม
ทำไมถึงเลือกตัดเสื้อเหรอโอ้โหนั่นน่ะสิ
อืม
ไม่เคยคิดเลยครับว่าทำไมคือ ผมอยากทำอะไรก็ทำอ่ะ มันเหมือนเป็นจริงๆผมเคยตัดเสื้อกับแม่ด้วยนะครับตอนเด็กๆมากๆอ่ะผมเคยตัดใส่เองแล้วคราวนี้ผมไม่เคยตัดเองจริงๆ
อืม
แล้วก็อยากทำคอนเทนต์อยากทำอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ลองทำดูแล้วก็ ผมเป็นคนที่ชอบทำอะไรเกี่ยวกับการแบบ reuse recycle อะไรอย่างงี้แล้วก็เสื้อผ้านี้ที่ผมเลือกใช้ก็เป็นแบบลินินวินเทจกันแบบเอาของเก่ากลับมาใช้ใหม่อะไรมันก็รู้สึกว่า
อืม
มันตอบโจทย์ความต้องการของผมแล้วก็อยากมีเสื้อที่ตัวเองทำใส่อะเอาจริงคืออยากใส่เสื้อที่ลองทำแค่นั้นเลยครับ
อืม คือแฟนคลับเขาก็มีออเดอร์มาไหมคะว่าอยากให้พี่ไมกี้ตัดเสื้อให้
มีมาเต็มเลยครับ
รับ
โอ้
รับไหมคะเปิดรับออเดอร์ไหมคะ
ไหมคะ รับไหม
ต่อคิวรอก่อนครับ
อ๋อ
ต่อคิวรอไว้ก่อนนะครับ
เออ
อืม
<laughs>
อย่างนี้ถ้าอนาคตมีเจ้าสาวจะตัดชุดให้เจ้าสาวด้วยไหมคะ
โอ้โห
ว้าย
จะออกมาเป็นแบบไหนครับเนี่ยผมอยากเห็นจังเลย จะออกมาเป็นยังไงอ่ะ
เออเออมีโอกาสหรือว่ามีความเป็นไปได้ไหมคะ
โอ้โห สอยอะสอยริมริมไปอะได้เลย
เออ เออ
ติดกระดุมไงผมเย็บกระดุมเป็นนะ
เออ
โอเค
<laughs>
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ